เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลา
ท่านเจ้าเมืองขอรับ
ว่าไงหมูเข้ม
ท่านขุนทองจันทร์มาแล้วขอรับ
เรียกมาพบข้าเลย
ขอรับ
ท่านเจ้าเมืองขอรับ ท่านบัญสอนกลับมาแล้วขอรับ
ดีเลยข้ากำลังอยากออกไปข้างนอก
กระผมกลับมาแล้วขอรับ
ท่านเจ้าเมืองขอรับ
กลับมาเร็วนี่ท่านขุน
พอดีบ้านน้องสาวอ่ะไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่ ก็เลยไปไวกลับไปนะขอรับ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นวันพรุ่งนี้ข้าจะออกไปบ้างนะ
ท่านเจ้าเมืองจะไปไหนขอรับ
ก็ ไปเรื่อยๆนะท่านขุน แต่คงไม่ไกลจากกำแพงเมืองนักดอก
ดูเหมือนท่านเจ้าเมืองไม่ค่อยสบายใจนะขอรับ
ถูกแล้วล่ะ เมื่อ 2-3 วันมานี้ ข้ารู้สึกหดหู่ใจชอบกล
ท่านเจ้าเมืองกังวลใจเรื่องอะไรเดี๋ยวขอรับ
ถ้าข้าเล่าให้ฟังท่านก็อย่าขำล่ะ
ใครจะกล้าขำท่านเจ้าเมืองขอรับ ท่านเจ้าเมืองมีอะไรก็บอกกับผมได้นะขอรับ
เมื่อ 2-3 คืนก่อน ข้าฝันไม่ค่อยดีนัก
ฝันอันใดเดี๋ยวขอรับ
ข้าฝันว่ามีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ท่าทางองอาจนัก เขามากล่าวตำหนิข้าหาว่าข้าทิ้งเขากับแม่เขา เขามาแก้แค้นข้าและเขาก็แทงข้าด้วย
แทงได้ไหมขอรับท่านเจ้าเมือง
ได้สิท่านขุน ดูเจ้าหนุ่มคนนี้ท่าทางจะมีอาคม เขาแทงที่ท้องข้า จนข้าสิ้นใจตายทีเดียว
โถ ฝันร้ายนะขอรับ
ถามว่าข้ากลัวตายไหม ใครที่รู้จักขุนแผน ก็คงจะรู้ว่าข้าหาได้กลัวตายไหม
ขอรับท่านเจ้าเมือง ท่านเจ้าเมืองมีจิตใจที่กล้าหาญยิ่งนัก
แต่สิ่งที่ข้ากังวลก็คือ สิ่งที่ข้าฝัน มันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่
ท่านเจ้าเมืองขอรับ ท่านเจ้าเมืองเคยไปทำร้ายผู้หญิงที่ไหนบ้างไหมขอรับ
ท่านขุน ชีวิตข้าที่ผ่านมาหลายสิบปี ข้าได้พบเจอผู้หญิงมามากมายนะ ทั้งยังอยู่กับข้า ตายจากข้า พรากจากข้าบ้าง ข้าไม่แน่ใจนะ ว่าจะมีคนที่โดนข้าทำร้ายอย่างแสนสาหัส เหมือนในความฝัน ที่เจ้าหนุ่มคนนั้น ได้มากล่าวตำหนิข้าหรือไม่
ขอรับ
ด้วยสาเหตุที่ไม่แน่ใจนี่แหละ ข้าก็เลยกังวล ข้าเลยอยากออกไปดูนอกจวนบ้างเพื่อจะคลายกังวลลงได้บ้าง
ขอรับ ไปเถอะขอรับ ทางนี้ กระผมจะดูแลแทนท่านเองขอรับ
งั้นก็ตกลงตามนี้ พลขำจะไปกับข้า ส่วนพันซ้อนกับหัวหมูเข้ม ข้าจะให้อยู่ช่วยท่าน ที่เหลือนะ ก็ให้อยู่กับท่านนะ
ขอรับ
อีกประการหนึ่ง ท่านก็รู้ว่าข้ามีหงพลายกับกุมารทองคอยช่วยงานอยู่ ข้าจะให้พวกเขาอยู่ที่จวนนี่แหละ ถ้าหากท่านไม่กลัวท่านก็เรียกหา หรือถ้าหากมีอันใดที่หนักหนาสาหัส ท่านก็เรียกพวกเขาให้มาบอกกับข้า ท่านทำได้หรือไม่
ขอรับท่านเจ้าเมือง พ่อกุมารทองกับแม่หงพลาย กับผมเคยเห็นเหมือนกัน แต่ก็ไม่กลัวเท่ากับท่านขุนคีรีขอรับ
ดี งั้นข้าฝากด้วยนะท่านขุน
ขอรับท่านเจ้าเมือง
กับผมอยากไปกับท่านเจ้าเมืองนะขอรับ
ไว้คราวหลังเถอะพันสอน ครั้งนี้จะมีคนสำคัญจากเมืองหลวงมาหาข้าที่จวน หากไม่มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คอยต้อนรับ เดี๋ยวเขาจะหาเรื่องเราได้
ท่านเจ้าเมืองคิดถูกต้องแล้วขอรับ แต่ออกยาวิเศษ กับหมื่นผานลูกน้องคนสนิทของขุนมนู เขาสองคนต้องการจะปลดท่านสาเหตุมาจากเรื่องผู้หญิงขอรับ
เรื่องผู้หญิงหรือ ใครกัน
ขุนมนูเล่ามาว่า ออกยาเห็นว่าท่านมีเรื่องผู้หญิงเข้ามาพัวพันเสมอ และเขาคิดว่า หากว่าเขามาเมืองกาญจน์แล้วมีใครมาร้องเรียนเรื่องผู้หญิง เขาจะยกเรื่องนี้ขึ้นมาอ้าง แล้วนำไปฟ้องให้กับพระเจ้าแผ่นดินเพื่อปลดท่านขอรับ
ข้าเข้าใจละ ออกยาผู้นี้กำลังหาจุดอ่อนของข้า เพื่อตีตรงนั้นให้ข้าตายนั่นเอง
ขอรับ
แต่ไม่เป็นไร แล้วแต่ชะตาของข้าเถอะ ทางนี้ก็ฝากให้เจ้าดูแลด้วยนะ หากมีอันใดที่จัดการไม่ได้ก็ให้กุมารทองไปบอกข้า แล้วข้าจะรีบกลับมา
ขอรับ
ไปละ
แม้เหน็ดเหนื่อยสักเพียงไหน ไม่ ปริปาก แม้เหนื่อยยากสักเพียงใด ไม่พร่ำบ่น เขาเชิดชูยกย่องปกครองคน ต้องอดทนสู้ไป จนวายปราณ
ดูสิคุณคำ พี่ชายพี่สาวจะไปไหนกันหรือ
จะกลับบ้านจ้ะ
อ๋อ มาเดี๋ยวข้าช่วยถือดีกว่า ข้าขออุ้มหลานนะ คนสวย
เอ็งดูสิว่าไอ้ขำ ท่านเจ้าเมืองถึงขนาดอุ้มเด็กเพื่อช่วยชาวบ้านเลยวะ ท่านเจ้าเมืองทำความดีเพื่อชาวบ้านแท้ๆแล้วข้าไม่คิดทำอะไรบ้างเลยเหรอวะ ไอ้ขำเอ้ย งั้นเราไปช่วยเขาด้วยดีกว่า
ชายพี่ชายจ้ะ
มาฉันช่วยเอง
ขอบใจจ้ะพ่อหนุ่ม หยุดตรงนี้แหละพ่อคุณ วางของไว้ตรงนี้แหละจ้ะ
ตรงนี้นะจ๊ะ
จ้ะ
ไว้เจอกันนะเจ้าหนู
ขอบใจมากนะจ๊ะ ที่ช่วยอุ้มนางแดงมาส่งให้ฉัน
<laughs> ไม่เป็นไรดอก พี่ชายพี่สาว ว่าแต่แถวนี้มีร้านขายอาหารบ้างไหม พวกข้าเดินทางกันมาไกลยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย
ไปทางนู้นจ้ะ จะเจอร้านยายม่วง ขายเหล้าขายอาหารด้วยจ้ะ
ขอบใจจ้ะ บ่า